ค่ะ สวัสดีค่ะ รีวิวรถไถมือสองนะคะ กับคูโบต้า L4508 เป็นตัว DI ค่ะ คันนี้ถ้าจำไม่ผิดจดทะเบียนปี 55 นะคะ ร้านรถไถมือสองค่ะ ร้าน ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ 0804141669 0850876581 ค่ะ ร้านของเราจำหน่ายเงินสดนะคะ ไม่มีระบบผ่อนดาวน์ค่ะ คันนี้ L4508 DI ค่ะ รีวิวเช้าวันที่ 19 ธันวาคม 2567 ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพรวนใบ 24 นิ้ว 5 ใบนะคะ เก็บเช็คสภาพทำสีไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ช่วงท้ายได้ใหม่หมดเลยนะคะ ตัวกลาง ตัวซ้าย ตัวขวา โซ่ข้างค่ะ ใส่ให้ใหม่หมด ชุดไฟตา ชุดไฟท้าย ไฟเลี้ยว ไฟส่องผาน กล่องเครื่องมือใส่ให้ใหม่หมดค่ะ หลังคาใหม่ เบาะหุ้มใหม่สวยๆ หนังหนาๆ นะคะ คันนี้ 279,000 บาทค่ะ 279,000 บาทนะคะ เก็บเช็คสภาพไว้ให้พร้อมใช้ค่ะ ได้ยางใหม่ ได้ยางใหม่คู่หน้าหนึ่งคู่ ส่วนยางหลังฝั่งซ้ายเจ้าของเดิมเขาเพิ่งเปลี่ยนราวๆ 85-90 เปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งขวาทางเราเปลี่ยนให้ใหม่หนึ่งเส้นนะคะ มันก็เลยจะเป็นเหมือนยางใหม่ไปสี่เส้นนะคะ 279,000 บาทค่ะ สลักคู่หน้าก็ใส่ให้ใหม่ค่ะ ไฟตาก็ใส่ให้ใหม่นะคะ เดี๋ยวไปดูการทำงานกันค่ะสำหรับ L4508 <coughs> ตัว DI ค่ะ เครื่องยนต์สี่สูบนะคะ <coughs> แล้วก็รถไถหน้าร้านก็มีอีกหลากหลายรุ่นอยู่นะคะ อันนี้เอามารีวิวเช้านี้แค่สามคันค่ะ ส่วนหน้าร้านก็ไล่ดูอัปเดตหน้าร้านของเมื่อวานรอบเช้าก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น 5018 4708 ค่ะ 36 DT 36 SP ค่ะ 40 DT 40 SP <coughs> MU 55 นะคะ M7040 ฟอร์ด 6006 ค่ะ จอห์นเดียร์ 5045D ตัว 45 นี้ เกียร์เขาจะอยู่ด้านข้างนะคะเขาจะเป็นเต่ากระต่ายมีช้า จะเป็นพวกนี้เขาจะถอยช้านะคะ แต่ว่ากำลังเครื่องเขา 45 แรงเครื่องยนต์ 4 สูบค่ะ อันนี้แม่ค้าใส่ยางสวยๆไปให้เลยนะคะ ไปใช้งานกันยาวๆค่ะ หางก็เป็นใบ 24 เลยนะคะ เก็บเช็คให้เรียบร้อยค่ะ 279,000 บาท จัดส่งให้ฟรีระยะ 1-300 กม.ค่ะ มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะคะ รับตีเทิร์นแลกเปลี่ยนค่ะ 0804141669 ติดต่อแม่ค้าได้โดยตรงเลยนะคะ ซื้อขายผ่านช่อง YouTube ปลอดภัยหายห่วง ปลอดภัยอุ่นใจมากๆนะคะ แต่ถ้าผ่านทาง Facebook เพจ มันจะมีเพจปลอม Facebook ปลอมเยอะค่ะ แต่ว่าแม่ค้าก็มี Facebook นะคะ ก็มีลงขายปกติ แต่ว่าลูกค้าก็ต้องตรวจสอบดูว่า ราคาขาย รถรุ่นนี้รุ่นนี้เขาขายกันประมาณไหน หากไปเห็นถูกๆ อย่างรุ่นนี้ลงขายกันแค่แสนกว่าบาท อันนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ น่าจะเป็น Facebook ปลอมเพจปลอมค่ะ ไม่มีหน้าร้านจริงนะคะ อาจจะโดนหลอกลวงโดนมิจฉาชีพก็ รูปภาพของร้านค้าจริงไปลงขายค่ะ เพราะว่าพวก 45 แรงเขาก็ขายกันอยู่ 200,000 กว่าๆนะคะ ถ้าเก็บแล้วอย่างนี้ก็ประมาณ 200,000 ปลายค่ะ ถ้ายังไม่เก็บก็ 200,000 กว่าๆได้อยู่ค่ะ หรือขึ้นอยู่กับ ความสวยหรือว่าได้อะไรบ้างยางล้นหรือยังอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาไม่ได้ตั้งหางนะคะ ช่างไกลปลดตัวนี้ก่อนก็ได้ ค่ะ PTO ปั่นทำงานปกติค่ะ พวกลูกหมากลูกปืนนี้ทางเราทำให้ใหม่หมดแล้วนะคะ หม้อน้ำปกติดีค่ะ เครื่องดีไม่มีอายนะคะ ท่านไหนหารถไถสี่สูบอยู่ มีตัว L4508Di คันนี้เป็นตัวเลือกนะคะ 279,000 บาทค่ะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดรถสวยๆ ในแต่ละคันแต่ละรุ่นแต่ละวันนะคะ เดี๋ยวเฮียแกก็จะไปรีวิวตัว M7040 ต่อนะคะ ท่านไหนที่หารถใหญ่ๆ ดู เดี๋ยวรอชมคลิปอีกคลิปหนึ่งคลิปถัดไปนะคะ M7040 ค่ะ